ก็ขอกราบสวีดัสสวัสดีกับคุณผู้ชมทุกๆท่านเลยนะครับ ในวันนี้เนี่ยเราก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งกับ swordman สาม หรือว่ากระบี่เย้ยยุทธจักรสามนั่นเองนะครับ ที่กำลังจะเปิดตัวให้เราได้เล่นกันเนี่ยในวันที่หนึ่งกรกฎาคมนี้แล้วนะครับผม ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยยังเลือกอาชีพไม่ถูกใจนะครับ มันมีตั้ง สิบเอ็ด อาชีพนะผมก็เลยหยิบในส่วนของอาชีพต่อไปเนี่ยมาให้คุณผู้ชมเนี่ยได้รับชมอีกหนึ่งอาชีพนะครับ นั่นคืออาชีพพักไก่ยาจกหรือว่าไม้เท้าตีสุนัขนั่นเองนะครับผมอันชิกงอะไรประมาณนี้นะครับผมโคตรเท่เลยนะใช้ได้ทั้งหมัดใช้ได้ทั้งฝ่ามือแถมยังใช้ในส่วนของไม้เท้าได้ด้วยนะครับถ้าเกิดใครที่ชื่นชอบเรื่องตัวผู้ชายสายบู๊หรืออะไรพวกนี้นะครับผมห้ามพลาดเลยนะก่อนไปชมคลิปนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ขอแนะนำไลน์ซี่การ์ดร้านเติมเกมมือถือราคาถูกสะดวกปลอดภัย การันตีเนี่ยไม่มี refund แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ หากใครเนี่ยสนใจที่จะเติมเกมมือถือราคาถูก หรือเติมเกมกระบี่เย้ยยุทธจักรสามกับทางไลน์ซี่การ์ดเนี่ยก็อย่าลืมกดที่ลิงก์ใต้คลิปกันด้วยนะ เรามาเริ่มกันในส่วนของการโจมตีแบบสามรูปแบบกันก่อนดีกว่านะครับของตัวไม้เท้าตีสุนัขหรือพลักกายาจกนั่นเองนะครับผมอันดับแรกเลยเนี่ยก็จะมีในส่วนของการโจมตีหนึ่งครั้งสองครั้งแล้วก็สามครั้งนะครับผมจะเป็นการตวัดไม้เท้านะครับครั้งที่สามนะถ้าเกิดว่ามันเป็นเม้งก่าหรือว่าหมัดเนี่ยอย่างเดียวผมคงเล่นไปแล้วนะครับแต่ที่มันมีไม้เท้ามาด้วยก็อาจจะไม่ค่อยถูกใจสักเท่าไหร่อันนี้ในส่วนของโมเดลการเคลื่อนที่หรือว่าการโจมตีนะครับไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของความสามารถในการเล่นนะ เนี่ยหนึ่งทีสองทีแล้วก็สามทีนะครับเป็นการทำ damage แบบหมู่ด้วยนะหนึ่ง สอง หนึ่ง สองแล้วก็สามนะครับตวัดตัวไม้เท้าออกมาในส่วนของ skill แรกนะครับจะเป็นการล็อกเป้าก็คือสามารถเลือกพื้นที่ในการโจมตีได้ตรงนี้เนี่ยจะเป็นการพุ่งเข้าไปโจมตีนะครับด้วยหมัดนะด้วย skill เดียวเลยนะครับผมตรงๆเลยสร้าง damage เนี่ยได้สูงสุดถึง สี่ร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ มันอาจจะดูขัดๆนิดนึงเพราะว่าเราต้องเก็บในส่วนของตัวมังกรให้น้องแน่ให้เต็มด้วยนะครับผมเพื่อที่จะใช้พลังได้ค่อนข้างดีเพราะว่า skill ส่วนใหญ่แล้วจะ combo พร้อมกันมันจะแบบว่าดูน่าเล่นมากกว่าแต่ผม test แบบทีละหนึ่ง skill ไงมันอาจจะดูแบบเฮ้ยทำไมมันแปลกๆอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดต่อ combo นี้ต่อปุ๊บเนี่ยเห็นไหมครับมันก็จะได้ในส่วนของ damage ที่แรงมากขึ้นด้วยเห็นไหมอ่าตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของ skill เดียวๆเลยไม่ได้เกี่ยวอะไรกับในส่วนของการ combo เลยนะครับผมมาต่อกันที่ skill ที่หนึ่งอันที่สองนะครับตรงนี้ก็จะเป็นการกดใช้อ่าไปใกล้ๆหน่อยกดฟ้าก็จะเป็นการระเบิดทักษะออกมานะครับจะมีตัวไฟขึ้นมาแบบนี้เลยตรงนี้เนี่ยจะเพิ่มความเกลียดชังเนี่ยให้มากเนี่ยสูงสุดอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเลยนะครับก็จะได้ในส่วนของเก็บหลอดได้ไวขึ้นนะกดสองทีเนี่ยก็เกือบเต็มแล้วนะครับผมจะเป็นการสร้างความเสียหายอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับตรงนี้แล้วก็จะแช่แข็งได้ด้วยนะอยู่ที่ประมาณสองวินาทีนะครับก็ไม่ได้นานมากผมลองกดอีกสักทีนึงตั้มเข้าไปเห็นไหมยืนนิ่งสักพักหนึ่งแล้วหลังจากนั้นก็วิ่งตามผมมาแล้วในส่วนของ skill ที่สองนะครับจะเป็นการกดใช้งานเพื่อแบบว่าโจมตีแบบรัวๆแบบนี้เลยนะครับผมแล้วก็เบิ้ลไปต่ออีกทีนึงตั้มเข้าไปจะมีมังกรพวยพุ่งออกมาจากบนพื้นนะครับผมตรงนี้เนี่ยก็จะได้ในส่วนของ damage อยู่ที่ประมาณ หกร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับจะเป็นการ combo ที่ค่อนข้างดีมากๆแล้วก็ทำให้เป้าหมายเนี่ยติดสถานะล้มเป็นเวลาสองวินาทีด้วยนะครับผมเนี่ยฟาดเข้าไปหนึ่ง สองปุ๊บแล้วก็ ทุบพื้นแบบนี้นะครับ damage ที่ทำได้เนี่ยก็จะรุนแรงมากๆเลยนะครับในส่วนของการ combo skill นี้ต้องกดใช้แบบรวมๆกันนะมันจะทำงานได้อลังมากกว่านะครับถ้ากดแค่ skill เดียวอย่างเงี้ยมันอาจจะดูเห็นไม่ชัดใช่ไหมเนี่ยมานั่งทุบอีกทีนึงแต่ผมชอบ skill ที่สองอันที่สองมากกว่านะครับตรงนี้จะเป็นการกดใช้งานเพื่อแบบว่า combo รวบศัตรูขึ้นไปนะครับผมเนี่ยเป็นคล้ายๆแบบว่ามังกรนะพุ่งขึ้นไปบนฟ้านะครับก็คือได้ทั้งหมดเลยมีสามคนสี่คนเนี่ยรวบได้หมดเลยนะครับผมสร้างความเสียหายเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับในระยะประมาณ สิบสอง เมตรตรงนี้นะจะทำให้ติดเซแล้วก็ติดถอยหลังนิดนึงแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็จะงัดศัตรูเนี่ยขึ้นไปบนฟ้านะครับผมทำ damage เพิ่มอีกประมาณ สองร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยถือว่าเป็น skill รวบมอนที่ค่อนข้างโกงมากๆนะครับเห็นไหมรวบไปแล้วติดลอยด้วยติดอยู่นานมากๆเลยนะครับสำหรับ skill นี้มาต่อกันที่ signature ของตัวละครตรงนี้นะครับก็คือ skill ที่สามนั่นเอง skill นี้เนี่ยจะเป็นการปล่อยการควบคุมแบบต่อเนื่องนะครับผมแล้วก็สร้าง damage เนี่ยได้แบบวงกว้างเลยนะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับในระยะ แปด เมตรแล้วหลังจากนั้นเนี่ยจะสร้าง damage พื้นฐานเพิ่มขึ้นอีกด้วยนะครับจะทำให้ศัตรูเนี่ยได้รับความเสียหายอยู่ที่ประมาณ แปดสิบ หน่วยเลยนะครับถือว่าค่อนข้างแรงมากๆในส่วนของ skill นี้นี่เลยครับผมจะเป็นเหมือนพายุทอร์นาโดนะทำให้ศัตรูติดสถานะชะงักแล้วก็เด้งตัวเองก็คือลอยขึ้นมาในช่วงจังหวะเวลาสุดท้ายก่อนที่พายุตัวไฟเนี่ยจะหมดลงด้วยนะครับแล้วถ้าเกิดว่าเราเนี่ยคุกวงในอยู่อย่างนี้นะครับแล้วกำลังโดนโจมตีอยู่นะครับให้เรากด skill นี้เลยมันจะเป็นการปล่อย buff แบบตรงนี้นะครับผมเพิ่มโล่ให้แล้วก็หมุนโจมตีอีกทีนึงก็ได้ตรงนี้เนี่ยก็จะช่วยในเรื่องของการแบบว่าป้องกันในส่วนของสถานะต่างๆไม่ว่าจะเป็นการใบ้การควบคุมแถมยังฟื้นฟูเลือดให้ด้วยอีกนิดนึงด้วยนะครับผมแล้วยังสร้างความเสียหายได้ด้วยนะครับอยู่ที่ประมาณ สองร้อยห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับตรงนี้แล้วถ้าเกิดว่าเราเนี่ยโดนโจมตีในช่วงจังหวะเวลาที่เราเนี่ยกำลัง combo อยู่เห็นไหมมันจะมี skill ตรงนี้ให้กดแล้วก็กดมาอีกทีหนึ่งก็จะเป็นการฟาดในส่วนของไม้เท้าตีสุนัขเนี่ยใส่ศัตรูด้วยนะครับแล้วความเสียหายก็จะแรงขึ้นอีกประมาณ ห้าร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยและในส่วนของ skill ที่สี่นะครับผม skill ที่สี่เนี่ยจะเป็นการขว้างตัวไม้เท้าตีสุนัขไปนะครับแล้วก็รวบมอนแล้วก็ combo รัวๆเลยนะครับผมกลางอากาศเหมือนปล่อยฝ่ามือหรือว่าปล่อยหมัดที่เป็นพลังไฟเนี่ยใส่ศัตรูด้วยนะครับผมจะสร้างความเสียหายเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สามร้อยหกเปอร์เซ็นต์ นะครับให้แก่เป้าหมายตรงนี้แล้วยังสามารถผลักศัตรูออกไปด้วยนะหรือว่ากระเด็นออกไปด้วยนะครับในระยะประมาณสักแปดเมตรนะตรงนี้ก็จะเป็นเอฟเฟกต์การโจมตีที่ค่อนข้างเอาเรื่องเหมือนกันนะครับผมเนี่ยปล่อยฝ่ามือใส่แล้วทุบอีกทีนึง damage ที่ทำได้เนี่ยก็จะแรงมากด้วยนะในช่วงจังหวะเวลาที่มันทุบลงไปนะครับอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เลยถือว่าโหดเอาเรื่องสำหรับตัวไม้เท้าตีสุนัขแต่ถ้าเกิดว่ายังไม่สะใจอีกนะครับก็ยังมีอีก skill หนึ่งเป็น skill ที่สี่ที่สองนะครับจะเป็นการต่อยแบบนี้เลยนะครับผมนี่กดแบบว่ากระแทกแล้วก็ต่อยเตะรัวๆแล้วก็มี skill แบบกดต่อเนื่อง สามสี่ ครั้งเลยนะครับเนี่ยแล้วก็ปล่อยมังกรอีกทีนึงเป็นการ combo ที่ค่อนข้างที่จะ ใช้เรื่องของระยะเวลาสักนิดนึงนะครับผมแบบไม่ต้องกดรัวๆแบบที่ผมกดก็ได้นะค่อยๆกดทีละหนึ่งจึกสองจึกสามจึกนะครับจะเป็นการสร้าง damage แบบหนักๆเลยอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะแล้วท่าที่สองเนี่ยก็จะสร้างอีก สี่ร้อยแปดสิบ นะครับเนี่ยจะมีท่าที่หนึ่ง งัดแบบนี้หนึ่งทีใช่ไหมแล้วท่าที่สองเนี่ยก็เตะปัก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 อย่างนี้แล้วท่าที่สามเนี่ยก็พ่นในส่วนของตัวพิษสุราเข้าไปแล้วท่าสุดท้ายเนี่ยก็ปล่อยมังกรอีกทีหนึ่งเห็นไหมครับ damage ที่ทำได้เนี่ยก็จะรุนแรงมากขึ้นกว่าเดิมด้วยแน่นอนว่าในส่วนของตัวไม้เท้าตีสุนัขเนี่ยจะมี skill พิเศษก็คือ skill ที่ห้าถ้าเกิดว่าเรากดใช้ปุ๊บเนี่ยครับจะเป็นการระเบิดวงแล้วก็จะทำให้เราเนี่ยเข้าสู่สถานะฮีโร่นะจะลดความเสียหายที่ได้รับลงด้วยประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็จะสร้างความเสียหายให้กับศัตรูเนี่ยได้มากสุดถึง สี่ร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยตรงนี้เป็นท่าแบบว่าปลดปล่อยนะครับผมเราก็เก็บตัวทักษะตรงเนี้ยที่เป็นมังกรนะครับไว้เยอะๆเลยพอเต็มหลอดปุ๊บเราก็กด combo แบบปล่อยก็ได้ถ้ามันเก็บไวๆเนี่ยก็จะเป็นพวก skill ที่มันบวกเพิ่มนะครับเนี่ย damage ที่ทำได้มันก็จะเก็บตัวหลอดตรงนี้ให้เร็วขึ้นด้วยนะและในส่วนของคู่หูที่นิยมใช้กันมากที่สุดนะครับก็จะมีทั้งหมดอยู่ประมาณ สองสาม ตัวนะครับก็จะเป็นคู่หูตัวนี้เพราะว่าตัวนี้เนี่ยจะเพิ่มในส่วนของอัตรา critical ที่สูงมากๆเลยนะครับประมาณ เจ็ดสิบ คะแนนนะแล้วก็จะได้ในส่วนของฟื้นฟูพลังการต่อสู้ที่เยอะมากๆด้วยนะครับแต่ว่าระดับมันค่อนข้างสูงนิดนึงเป็นระดับ เอส เอส เลยนะครับผมถ้าเกิดใครไม่ไหวเนี่ยก็เอาเป็นระดับ S ธรรมดาก็ได้มันก็จะมีเรื่องของการ heal อะไรพวกนี้มาให้นะครับเพราะ skill ตัวละครตัวเนี้ยแจกในช่วงแรกอยู่แล้วและในส่วนของข้อดีข้อเสียนะครับสำหรับตัวละครไม้เท้าตีสุนัขหรือพักไก่ยาจกเนี่ยเริ่มจากข้อดีก่อนเลยข้อดีก็คือมันเป็นตัวสายตีใกล้ที่ค่อนข้างเร็วรุนแรงแล้วก็สามารถทำ combo ได้อย่างต่อเนื่องนะถ้าเกิดใครกด skill พร้อมกัน สามสี่ skill รวมๆกันเนี่ยจะทำ combo ได้ค่อนข้างเร็วนะครับไม่เหมือนกับที่ผมรีวิวที่กดทีละ skill นะเพราะว่าถ้าเล่นจริงๆเนี่ยเราไม่มีทางกด skill เดียวอย่างแน่นอนนะครับจะเป็นการ combo จับล็อกจับขากระโดดทุบอะไรพวกนี้ค่อนข้างรุนแรงมากๆแต่มีข้อเสียอยู่อย่างเดียวก็คือเป็นสายตีใกล้นั่นแหละครับถ้าโดนในส่วนของพวกไปลู่หรือว่าธนูเนี่ย stun เนี่ยอาจจะเล่นลำบากนิดนึงเพราะมันจะมีช่วงจังหวะกระตุกหรือว่าช่วงจังหวะโดนกระแทกลอยติดสถานะล็อกขาติดสถานะหมุนติ้วก็คือ stun นั่นเองเราก็จะอาจจะทำ combo หรือว่าการต่อสู้เนี่ยที่ติดขัดนะครับแต่ถ้าเกิดเราได้งัดก่อนหรือว่าเปิดก่อนได้เปรียบเนี่ยแล้วจบศัตรูได้เลยเนี่ยก็ถือว่าสบายๆสำหรับตัวละครอย่างไม้เท้าตีสุนัขสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับถ้าเกิดว่าผมเนี่ยมีข้อมูลที่ผิดพลาดตรงไหนผมต้องขออภัยด้วยนะในวันนี้เนี่ยผมต้องขอตัวลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับสวัสดีครับ